สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
นะ
นักเต้น Reaction ต้องมีอะไรมาให้ดูนะ
ครับเป็นวงที่อยู่ในค่าย YG ชื่อวงว่า Treasure
ยา
เอ๊ะเห็นเขาว่าทีมน้องรุ่นน้องของ
Blackpink ใช่เขาอยู่ค่าย
อ๋อ
ค่ายเดียวกัน
เดียวกันครับ
อยู่ค่ายเดียวกัน
ค่ายเดียวกัน
อ่ะ
ชื่อเพลงว่า Boy ครับผมเป็นนั้นเราจะดูเป็น Dance Practice Video เนาะเป็นแบบเต้นเนาะ
เดี๋ยวนะ treasure แปลว่าอะไรนะ
Treasure
น่าจะเป็น
สมบัติหรือเปล่า
สมบัติ
โอ้เฮ้ยความหมายโคตรดีเลยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่
แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่แบบว่า
น่าค้นหา
บอกเลยว่าต้องดู
เอ
หนูว่าแอบติดตามวงนี้อยู่
อ
จริงเหรอเฮ้ยกูไม่เคยดูนะ
ใช่ใช่
ใช่ไม่
ไปค้นหาสมบัติกันดีกว่า
ตื่นเต้นอ่ะ
เขา
อุ้ย
โอ
มีสมาชิกกี่คนนะ
ตาสัญ้ลักษณ์เลย
น่าจะ10 กว่า
เฮ้ยโอ้
เอ
เอ๊ะ
โอ้
อุ้ยป๊อปแรงมาก
โอ้
นี่
เอ้
เฮ้ยภาพดีมาก
ใช่ภาพสวย
เรื่องจังหวะบีท โอ
โอ้
้
โอ้
ยังกับเมกะคูอ่ะ
อืมอย่า
เฮ้เฮ้ยหล่อด้วย
อุ้ย ดีอ่ะ
เอ้
โอ้ speed กล้ามเนื้อดีนะ
ว้าว
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเด่นว่ะ
<laughs>
โอ
เฮ้ยผมชอบภาพดีแบบว่า
้ clean
เออ
โอ้
เอ้
เออ
กู โอ้
โอ้โอ้
โอ้
ว้าว
โอ
เอ้ย้ เอ้
เออ
เนี่ย
วู้
เออ
เอ้ ย
เฮ้ย
เอ้ย โอ้
โอ้
มากมาก
เฮ้ยภาพเจ๋งภาพเจ๋ง
เออ
เอ้ย
อ๋อ
เทคนิคดีมาก
โอ้
แน่นมาก
เนี่ยภาพ
ชอบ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 
ใช้คนคุ้มอ่ะเนาะ
ใช่
เป็นนักร้องต้องเป็นขนาดนี้เหรอ
อืม
เฮ้ย
คือทุกคนมีตัวตนหมดเลยอ่ะ
อุ้ยข้างหลังก็สวย
ใช่เออมีรายละเอียด
อุ้ยทำดีมากอ่ะอุ้ยทำดีมาก
เอ้ยภาพเฮ้ยไอเดียสุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอด เออ
โอ้โห
เอ้ย
เซอร์ไพรส์อ่ะ
ว้าวเอ
เอออุ้ยหันห้ลังเต้นด้วยอื ม เอ
เอ้ย
อ
เนี่ยท่านี้
เอ เอ
เฮ้
ของหน้าเต้นเนาะ
เอ
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาใช้แบบ
กรุ๊ปการเข้าออกดีมากเลยอ่ะ
transition ดีมาก
ดูดิ
เออมีมุมมีเนี่ยเห็นปะ
โผล่มาแบบ
โอ้โห
ถือว่าเต้นเก่งเลยเนี่ย สุด
อืม
เขาดูไม่เหนื่อยกันเลยอ่ะ
ๆ
เขาเต้นแรงมาก
โอ้
เอ
เฮ้ยดี
โอ้ขนลุก
โอ้
เอ
เอ
โอ้ย
เอ้ย
โอ้
โอ๊ย ชอบชอบ
โอ้
เออ
เฮ้ยนี่ดี
วอบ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 
เออ เออ
ดูไม่น่าเบื่อมันมีหลาย part อ่ะ
ใช่
โอ้
เดือดจัดเดือดจัด
โอ้ย คือ ช่วงนี้เราช่วง react เนาะช่วง react คือแบบว่าโอ้โหคือ feeling ที่เรามองดูแบบมันว้าวมากคือเฮ้ยศิลปินใหม่หรือเปล่า
เกินไปอ่ะผมว่า
ดีอะดีมากดีมากแล้วแบบเซอร์ไพรส์
เต้นเก่งมาก
เออโอ้โหไม่น่าเชื่อแบบว่า ทุกคนที่คือแบบว่า
จำมากอะ
ว้าวมากคือจดเขาเรียกว่าทุกคนมีตัวตนอยู่ในโชว์หมด
ใช่
แล้วคือบอกว่าเรื่อง attitude เรื่อง feeling ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาคือมันทุกคนมัน shine หมดทุกอย่างคือแบบว่า
ใช่
มองดูแต่ละคน character บางคนแบบไม่โคตรหล่อ
ใช่
หล่อแบบออกมาแล้วแบบว่าเห็นแบบเฮ้ยกูหล่อแต่กูเต้นโคตรเก่งเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปแกะรายละเอียดดูทีในช่วงไหน
ใช่ รี
recap เดี๋ยวเราไปช่วงนี้เลยรับรองได้ว่ามัน ลึกแล้วก็เข้มข้นเกี่ยวทั้งเรื่องการเต้นและเรื่อง pattern ใครอยากรู้ตามเราไปเลย part 2 let's go.